ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยที่ผมพลาดท่าไปเหยียบกับดักของเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้เข้านะฮะไหนทุกคนลองคิดซิว่ามันคือสิ่งมีชีวิตอะไรกันล่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถ้ายังคิดไม่ออกเดี๋ยวผมใบ้เพิ่มให้แล้วกัน อีดอีดอีด ตูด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 เป็นไงล่ะครับเริ่มมองออกหรือยังฮะสิ่งมีชีวิตที่สามารถทำความเจ็บปวดให้กับเราได้อย่างดีเลยนะฮะและมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เจอได้ทั่วไปนั่นก็คือผึ้งนั่นเองครับผม เจ้าผึ้งเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราเจอได้ทั่วไปเลยนะฮะแล้วมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมซึ่งหลักๆที่ผมเคยเจอก็จะมีอยู่ประมาณสามแบบนะฮะมันจะเป็นผึ้งตัวเล็กที่เป็นตัวสีส้มๆหน่อยนะฮะแล้วก็จะเป็นผึ้งขนาดกลางตัวนี้คือเจอบ่อยที่สุดเลยแล้วก็จะเจออีกตัวหนึ่งเป็นผึ้งตัวใหญ่หรือเรียกว่าผึ้งหลวงนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับมันเท่าไหร่อะนะคือตัวมันใหญ่มาก ซึ่งในบ้านของผมเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็จะเจอตัวนี้นะครับผมคือบ้านผมอ่ะมันเป็นบ้านทรงไทยนะฮะซึ่งบ้านทรงไทยเนี่ยมันก็จะมีหลังคาจั่วที่มันสูงๆขึ้นไปนะครับผมคือมันสูงประมาณนี้เลยอ่ะ คือเงยคอสุดนะครับเวลาจะดูอ่ะแล้วไอ้ตรงมุมยอดจั่วตรงนี้เนี่ยมันเป็น position ที่ดีมากๆเลยนะครับผมที่ผึ้งฟักฝูงเนี่ยมันจะมาเลือกตั้งรังตรงนี้นะฮะ แล้วผมอ่ะอยู่บ้านไม้นี้มาสิบกว่าปีแล้วซึ่งไอ้จุดตรงยอดจั่วนี้เนี่ยมันก็มีผึ้งที่มันมาทำรังอยู่เรื่อยๆถึงสิบกว่าปีแล้วเหมือนกันนะฮะแล้วมันน่ะก็มีการเปลี่ยน gen ไปเรื่อยๆด้วยนะอย่างเช่นแบบ gen A มาตั้งอยู่หกเดือนออกอ่ะ gen B มาตั้งอยู่สองปีแล้วก็โดนยาฆ่าแมลงแล้วก็เลยย้ายรังหนีพออีกสามเดือนต่อมาก็มี gen C มาตั้งต่ออะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะเรียกได้เลยว่ารังผึ้งรังนี้เนี่ยมันก็โตมากับผมเลยก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะฮะโดยพอพูดถึงผึ้งเนี่ยเอกลักษณ์ของเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยก็คือ อาวุธของพวกมันนั่นเองนะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่าเหล็กในนั่นแหละซึ่งเรียกได้เลยว่ามันเป็นอาวุธเด็ดของมันเลยก็ได้นะฮะแล้วมันเนี่ยมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับผม แต่ว่า damage ที่รุนแรงนั้นเนี่ยก็แลกมากับชีวิตของตัวมันเองด้วยเหมือนกันนะฮะถือว่าเป็นการเสียสละเพื่อองค์จักรพรรดินีที่กล้าหาญมากๆนะครับผม ผึ้งมันก็เลยมีลักษณะแบบนี้ พอพูดถึงเหล็กในเนี่ยมีใครเคยโดนผึ้งต่อยไหมครับ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดผึ้งมันจะต่อยเราอะมันก็คงต่อยตามแขนขาคออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผม แต่ของผมอะเรียกกันเลยนะว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่โดนต่อยมาหลายครั้งแล้วเนี่ย คือผมโดนต่อยที่เท้าครับ ซึ่งบางคนเนี่ยฟังแล้วอาจจะงงว่ามันไปต่อยตรงนั้นได้ยังไงอะ คืองี้ ผึ้งบ้านผมอะมันชอบตอมไฟเว้ย ก็เหมือนแมลงทั่วๆไปอะไรพวกนั้นแหละ ไฟก็ไฟที่เราเปิดในเวลากลางคืนอะไรงั้นแหละ แล้วเวลามันไปตอมอะ ตอมไปตอมมาตอมมาตอมไปอะ มันน่ะจะโดนไฟช็อต ถ้ามันตอมพลาดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ไฟจะช็อตมันนะครับผม พอมันโดนไฟช็อตปุ๊บ มันไม่ได้ตายทันทีนะ แต่ว่ามันน่ะจะค่อยๆตกลงมาบนพื้นนะฮะ ซึ่งบางตัวเนี่ยพอตกมาแล้วมันก็นอนนิ่งๆนะ ส่วนบางตัวนี่ก็เดินไปเดินมานะครับ นั่นแหละครับผม ระเบิดมันได้ถูกติดตั้งแล้วครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสีของพื้นบ้านผมอะ การที่เป็นพื้นไม้เนี่ยกับสีตัวผึ้งที่มันออกคล้ำๆอยู่แล้วเนี่ย มันทำให้สีมันดูกลมกลืนกันมากๆนะครับผม แล้วก็ตัวผึ้งเนี่ยมันยังตัวเล็กอีกนึกออกไหม คือถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยมันจะมองเห็นยากมากๆเลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเวลาเราเดินมาในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่สังเกตดีๆเนี่ย แล้วเราเดินไปเหยียบมันนะ ให้พวกคุณนึกภาพตามว่าจังหวะนั้นเนี่ย คุณสัมผัสได้ว่าคุณเดินเหยียบอะไรสักอย่างอยู่ที่มันเป็นก้อนเล็กๆ แล้วก็นิ่มๆ และไม่เกี่ยวเสี้ยววินาทีต่อจากนั้นเนี่ย มันมีบางสิ่งทิ่มเข้ามาในผิวหนังของคุณ และตามมาด้วยความเจ็บปวดที่ยากเกินจะบรรยายนะฮะ อารมณ์เหมือนกับว่าเราเดินเหยียบระเบิดอะ นึกออกไหม โอ๊ย โอ๊ย โดนเหยียบผึ้งอีกแล้ว <laughs> แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่จบ คือเวลาที่เราโดนแบบมดกัดหรือว่ายุงกัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็แค่เจ็บแล้วก็จบใช่ไหม แต่ผึ้งอะ มันไม่จบไง คือมันมีเหล็กในฝังมันให้เราด้วยนะครับ คือแบบ โอ๊ย คือจะให้เหล็กในอะมันคาที่ผิวหนังของเราไม่ได้นึกออกไหม เพราะว่ามันก็จะปล่อยพิษเข้าไปเรื่อยๆ แล้วมันจะทำให้ปวดแล้วแผลก็จะหายช้ามากขึ้น คือในจังหวะแบบนั้นเนี่ย อารมณ์เหมือนว่าเราอะโดนดาบแทงเลยนะ แล้วมันก็เป็นดาบพิษอะ ซึ่งถ้าไม่รีบดึงออกอะ อาการก็จะแย่กว่าเดิมนะฮะ แต่ถ้าดึงออกก็จะเจ็บตอนดึงอีก แต่ว่าด้วยทางเลือกและเวลาที่มันมีไม่มากนัก เราก็ต้องทำใจแล้วก็ตัดสินใจให้ได้ว่าเราจะดึงมันออก แล้วก็กั้นใจดึงมันออกมาด้วยความเจ็บปวดนะฮะ <coughs> หลังจากที่คุณได้ดึงเหล็กในออกแล้วเนี่ย มันคือความสงบท่ามกลางความเจ็บปวด มันคือความโล่งใจที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อน ว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณก็เอาสิ่งที่อันตรายต่อร่างกายคุณเนี่ยออกไปได้นะฮะ ทุกอย่างมันกำลังจะจบแล้วใช่ไหม เฮ้ย จริงๆผลข้างเคียงมันไม่ได้ทำให้เพ้อนะ แต่ผมเพ้อเองนะครับ <chuckles> <chuckles> แต่จริงๆเวลาโดนเหล็กในของผึ้งต่อยเนี่ยมันมีวิธีดึงที่ดีแล้วก็ไม่ทำให้พิษเข้าไปในแผลเยอะนะครับผมแต่ว่าในจังหวะนั้นเนี่ยใครจะทำก็ทำครับผมไม่ทำผมรีบดึงออกก่อนเลยครับผมไม่อยากปล่อยไว้นานนะฮะคือแบบโดนปุ๊บล้มปั๊บกั้นใจหนึ่ง สอง สามวิรีบดึงออกปึ๊กเลยมันจะได้รีบจบเร็วๆความเจ็บปวดจะได้แบบ มันจะได้ไม่ต้องมาเจ็บปวดเยอะกว่านี้อะ <chuckles> แต่ดีแล้วที่ผมไม่ใช่เป็นคนที่แพ้อะไรคือแบบโดนอย่างเงี้ยแล้วก็ชินแล้วครับเรียกว่าโดนต่อยจนชินอะชีวิตนี้อะนะแล้วเวลาที่ผมอะรู้แล้วว่าผึ้งต่อยเนี่ยมันทรมานแค่ไหนนะเวลาเราเจอผึ้งบินมาใกล้ๆตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราจะเดินหนีมันตลอดคือเราจะเดินหนีมันตลอดอะคือยังไงก็จะห่างไกลจากตัวมันอย่างน้อยประมาณสิบเมตรอะคือกลัวมันต่อยอะไม่ว่ายังไงมันจะมาดีมาร้ายคือกลัวมันต่อยอะนึกออกไหม <chuckles> แต่จริงๆเนี่ยปัญหาเดินเหยียบผึ้งเนี่ยมันก็มีวิธีแก้ที่ง่ายมากๆนะครับผมผมก็แค่ซื้อรองเท้าเดินในบ้านมาใส่แค่นั้นเอง จบ หรือถ้าเราจะพูดให้เข้าธีมกับคลิปนี้เนี่ย ผมซื้อที่ตรวจระเบิดมา